ก็ซิล่าบ้าง เข้าใจว่าทุกคนกำลังเห่อ Godzilla Minus One อยู่ แต่ตอนนี้เรามีอีกเรื่องหนึ่งที่มันเกี่ยวกับ Godzilla and Kong The New Empire มาคุยกันครับ ผมไม่ได้หมายถึง Godzilla and Kong The New Empire อย่างเดียว แต่นี่อาจจะหมายถึงจักรวาลของไอ้ Monsterverse ของ Legendary ในอนาคตไปด้วยครับ เรื่องของเรื่องมันคืออะไร เรื่องของเรื่องมันคือเมื่อประมาณสัปดาห์ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันมีหนังสือเล่มหนึ่งครับ ถูกตีพิมพ์ออกมาจำหน่ายอย่างเป็นทางการ เป็น Official Art of Making Art of Godzilla and Kong the New Empire เป็นหนังสือเหมือนกับแบบเบื้องหลังการสร้างแหละครับ แล้วก็มีทั้งบทสัมภาษณ์ มีภาพที่เราไม่เคยเห็น มีภาพเบื้องหลัง มีภาพการทำงาน แล้วก็มีพวกภาพสกงสเก็ตอะไรพวกนี้แหละครับที่น่าสนใจ ถูกตีพิมพ์ออกมาเรียบเรียงออกมาเป็นหนังสือที่มีชื่อว่า Art of Godzilla and Kong The New Empire นะครับ ในหนังสืออย่างที่บอกครับ มันก็มีข้อมูลต่างๆ นานามากมายครับ แต่มันมีประเด็นหนึ่งที่มันน่าสนใจ เพราะมันเป็นประเด็นที่เป็นการยืนยันเรื่องหนึ่งที่แฟนๆเนี่ยเขาตั้งทฤษฎีแล้วก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับ Godzilla and Kong The New Empire กันมาตั้งแต่หนังเข้าฉายครับ ประเด็นที่ว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครไอ้ Mothra นั่นเองครับ Mothra มันมีปัญหาอะไร Mothra มันมีปัญหาครับ เพราะว่า Mothra มันมีหลายตัว แล้วเราก็งงๆว่า เอ๊ะ อีตัวนี้ตัวไหนกันแน่ Mothra ในจักรวาล Monsterverse ของ Legendary ปรากฏตัวมาแล้ว 2 ครั้งครับ ครั้งแรกปรากฏตัวใน Godzilla King of the Monster หนังภาคที่มี King Ghidorah เป็นสัตว์ประหลาดตัวหลัก เป็นตัวร้ายตัวหลักนั่นแหละครับ ใน King of the Monster เนี่ยเป็นภาคที่ Legendary แบบโอ้โห ระดมสัตว์ประหลาดโตโฮมาเต็มไปหมดเลยครับ มีทั้งกิโดรามีทั้งนกยักษ์โรแดน และแน่นอนครับ มีการเปิดตัวตัวละคร Mothra อยู่ในนั้น หลายคนเห็นเป็นพยานประจักษ์กับตาเลยครับว่าอี Mothra ที่ปรากฏตัวใน King of the Monster น่ะมันตายหาไปแล้วตูมแล้วสลายเป็นฝุ่นไปเลยครับ แต่มันก็เหมือนมีไข่มันอยู่แล้วว่ามีอะไรมีอีกตัวอยู่อะไรอย่างนั้นครับ พอมาใน Godzilla and Kong the New Empire เนี่ย มันก็มีการเล่าเส้นเรื่องที่มันเกี่ยวกับ Godzilla อีกครั้งหนึ่งครับ เป็น Godzilla ที่อยู่ใน Underworld และน้องเจียก็ไปปลุกเจ๊ Godzilla ขึ้นมา ให้มาทำนู่นทำนี่แหละครับ ก็มีพล็อตของมันไปคำถามที่ตามมาก็คือ ไม่ใช่ Godzilla สิ อี Mothra ตัวเนี้ยใน Godzilla and Kong เนี่ย มันคือตัวไหน มันคือใครกันแน่ อันนี้เนี่ย ตัวของอดัมวินการ์ดออกมายืนยัน ผ่านไอ้หนังสือนี่แหละครับ ผ่านไอ้หนังสือบทสัมภาษณ์ในหนังสือ Art of Godzilla and Kong the New Empire นั่นแหละ ว่า ไม่ต้องคิดเยอะครับ Mothra ตัวที่ปรากฏตัวใน Godzilla and Kong The New Empire คือแม่ของไอ้ Mothra ตัวที่อยู่ใน King of the Monster ครับ ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ใน Underworld แล้วมันถูกสะกดเอาไว้ที่เจียไปปลุก มันไม่ได้อยู่ในไข่นะ มันอยู่เป็นตัว ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะมันขึ้นมาวางไข่บนโลก แล้วก็กลายเป็นไอตัวที่ปรากฏใน Godzilla King of the Monster อันนั้น ดังนั้น เรื่องนี้ประเด็นนี้ เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอดัมวินการ์ดบอกว่า ในขณะที่ภาพยนตร์ Godzilla and Kong The New Empire เนี่ยวางบทบาทให้ตัวละคร Mothra เป็นเหมือนกับผู้ปกป้องทางเข้าระหว่าง Underworld กับโลก แต่เธอก็ทำสิ่งหนึ่งที่มันดูขัดกับนโยบายในการทำงานของตัวเองนะ คือเธอก็แหกรูนี้ขึ้นไปวางไข่บนโลก ซึ่งเท่าที่เราเห็นมันก็มีแค่ Mothra ที่ขึ้นไปวางไข่ทิ้งไว้บนโลก แล้วเกิดอีกตัวปรากฏขึ้นในนั้น มันจะมีอย่างอื่นที่มีใครอาศัยรูนี้ขึ้นไปฝังอะไรเอาไว้บนโลกที่มนุษย์ยังหาไม่เจอ หรือยังไม่โผล่ออกมาอีกหรือไม่ อันนี้อาจจะเป็นพล็อตที่ถูกดำเนินต่อไปในจักรวาล Monsterverse ของ Legendary ในอนาคตนะครับ แต่สำคัญที่สุดก็คืออดัมวินการ์ดยืนยันว่า she is the original ครับ เธอเป็นตัวแม่ เธอเป็นตัวแม่ตัวหลักของ Mothra ทั้งหมดที่ปรากฏตัวใน Legendary Monsterverse นั่นเองครับ อนาคตมีอีกเรื่องหนึ่งมีอีกประเด็นที่น่าสนใจ พอพูดถึง Godzilla and Kong ไปแล้วเนี่ย คนก็จะมักจะถามครับ เพราะว่าหลังจากภาคก่อนไอ้ที่เราได้ดู Godzilla X Kong เนี่ย Godzilla and Kong เนี่ยตอนจบ Godzilla vs Kong เนี่ย มันก็มีการแบบเหมือนกับโยนหินถามทางแล้วก็เหมือนจะไปต่อทันทีนะครับ เราก็อุ่นใจว่าโอ้มันปิดกล้องอันนั้นปุ๊บฉายปุ๊บมันก็เปิดกล้องอันใหม่เลยนะครับ แต่พอจบ Godzilla and Kong อ่ะมันเหมือนกับ มันยังไม่มีข่าวจะไปต่อครับ มันจะยังไงดี รวบรวมสถิติกันก่อนครับ Godzilla and Kong The New Empire เนี่ยคำวิจารณ์อาจจะไม่ได้สูงปรี๊ดนะครับคำวิจารณ์ฝั่งนักวิจารณ์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 54%ครับ แต่คนดูชอบครับโอ้ย Audience Review 91% นะครับ แล้วหนังก็ประสบความสำเร็จได้เงิน Godzilla เนี่ยทุนสร้าง 135 นะครับ เงินเกือบ600 นะครับ 569 67 ล้านนะครับ ในขณะที่ตอนจบก็มีโอกาสจะทำให้เรื่องราวคือมีการปูพล็อตเอาไว้ว่าจะยังไงต่อนะครับ ตอนนี้เนี่ยความคืบหน้าล่าสุดนะครับก็คือ 1 อดัมวินการ์ดอาจจะไม่มากับอดัมวินการ์ดผู้กำกับเดิมอาจจะไม่กลับมากำกับแล้วนะครับ 2 มีคนเขียนบทแล้วครับ ได้เดฟคาลาแฮมนะครับมาเป็นคนเขียนบท แต่ยังไม่ได้มีการกำหนดตัวผู้กำกับนะครับ ส่วนตัวเรื่องยังไม่ได้มีการเปิดเผยอะไรเลยครับว่าต่อไปจะเล่าเรื่องราวของอะไร เท่ากับว่าอะไร เท่ากับว่าอนาคตของ Godzilla หรือว่า Monsterverse ของ Legendary ซึ่งเราไม่แน่ใจเลยนะครับ ว่าเขายังคงจะเล่าเรื่องราว Godzilla เป็นหลักหรือเปล่า เพราะว่า Legendary เหมือนพยายามอย่างมากนะครับ ถึงสังคมจะกดดันว่ามึงต้องเล่าเรื่อง Godzilla เป็นหลักเนี่ย แต่ Legendary ก็บอกว่าไม่เอาอยากจะเล่า King Kong อ่ะคือเขาโอ้ยคองมากนะครับ แล้วเขาก็ปูให้คองเป็นพระเอกของจักรวาลสัตว์ยักษ์มากอ่ะ ซึ่งช่างมันอะนั่นเป็นฝรั่ง attitude เรามีจักรวาลให้ Godzilla เราอยู่แล้ว Godzilla เรามีที่อยู่เป็นไอ้ minus one อยู่ในนั้นก็ได้ แต่เรื่องทั้งหมดที่เป็นฝั่งฝรั่ง อันนี้ต้องแยกกันนะก็อดซิลล่าฝั่งโตโฮเขาก็เป็นโลกหนึ่งไปเลยนะ คือมันจะไม่ผูกกันแล้วไม่สามารถเล่าเชื่อมโยงกันได้นะ อันนั้นเป็นเรื่องของเขา ญี่ปุ่นบอกมานะ ญี่ปุ่นให้สัมภาษณ์มาว่า ส่วนเรื่องของฝรั่งก็ฝรั่งก็ทำไป ไอ้ของ Legendary ก็จะเป็นอีกจักรวาลหนึ่ง แต่สักวันหนึ่งมันจะแบบว่ามี Doctor Strange มาไล่มนต์แล้วก็มันจะมา cross กันหรือไม่ อันนี้ไม่รู้เรื่องของอนาคตนะครับ แต่อย่างไรก็ตามภาพรวมของ Monsterverse ของ Legendary อนาคตสว่างไสวครับ ผิดกับใคร ผิดกับอนาคตของ Post Apocalypse ในออสเตรเลียครับ โลกแห่ง Wasteland ที่เราดูแล้วเราก็ชอบมากอะสนุกขนาดนั้นเจ๊งได้ไงวะ ผมกำลังหมายถึงภาพยนตร์เรื่อง Furiosa A Mad Max Saga นั่นเองครับ Furiosa A Mad Max Saga เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ครับ แต่กำลังจะจากไปอย่างยาจกครับ เพราะว่าหนังเข้าฉายมาตั้งแต่ 24 แล้ว รายได้เปิดตัวเนี่ย 26 ล้านครับ รายได้รวมทั่วประเทศตอนนี้อยู่ที่ 50 เอง ในต่างประเทศอยู่ที่ประมาณ 65 ล้านครับ รายได้รวมทั้งโลก 116 ล้าน ในขณะที่หนังใช้ทุนไปถึง 163 ล้าน ไม่ใช่ว่าเหลือประมาณ 50 ล้านเขาจะคุ้มทุนนะครับ ไม่ใช่ ทุน 163 ล้าน เท่ากับว่าตัวหนังต้องได้เงินประมาณ 300 ไม่เอา 300 ดีกว่า ประมาณ 400 ล้านครับ ถึงจะกำไร ถึงจะแบบว่าโอเคนะพอได้กำไรหน่อยจะได้ไปต่อได้ไม่ขาดทุน 400 ล้านครับ แล้วตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่ 116 ล้าน มันก็เลยมีคำถามตามมาครับว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับ Furiosa ทำไมมันไปไม่รอดอ่ะ ผมไม่สรุปเองนะครับ ผมพยายามไปหาบทวิเคราะห์จากสื่อหลาย ๆ สำนักที่น่าสนใจ แล้วก็พูดถึงประเด็นของ Furiosa นะครับ ว่ามันทำไมถึงประสบปัญหานะครับ สื่อแรกก็คือ Euronews Culture ครับ Euronews Culture เนี่ยแสดงความเห็นเอาไว้ว่าปัจจัยที่ส่งผลให้ Furiosa ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยหนึ่งคือเขามองว่าเรื่องการตลาดกับการโปรโมทมันไม่ดีพอครับ มัน lead ให้ผู้ชมเข้าใจไปทางหนึ่ง ซึ่งเป็นทางที่เขาเรียกว่าอะไรกีดกันคนดูกลุ่มหนึ่งทำให้เขาไม่สนใจหนังชุดนี้ อันนั้นยังไม่หนักเท่ากับการปล่อยให้คนรอนานเกินไปครับ ถูกต้องที่ Mad Max Fury Road เนี่ยจุดประกายให้เรารู้สึกตื่นเต้นกับหนังชุดนี้มากหลังจากมันกลับมานะครับหลังจากไอ้ Beyond the Thunderdome มันก็หายไปแล้วก็เราก็ไม่คิดว่าเราจะได้ดู Mad Max แล้วเนาะแต่พอ George Miller กลับมาทำ Mad Max Fury Road นะครับมันก็มันมากครับไอระยะห่างระหว่าง Beyond the Thunderdome กับ Mad Max Fury Road เนี่ยเราไม่นับเพราะว่าเรื่องมันไม่ได้ต่อกันเท่าไหร่แต่รอยต่อระหว่าง Mad Max Fury Road กับ Furiosa มันต้องนับครับเพราะมันเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกันแต่เรื่องที่ต่อเนื่องกันเนี่ยมันเสือกเล่าต่อกันเนี่ย ใช้เวลาถึง9ปีในการทำเนี่ย มันก็นานเกินไปครับแล้ว Euro News Culture เขามองว่าระยะห่าง9ปีเป็นระยะห่างที่ส่งผลครับ ประกอบกับ หนังไม่ได้เล่าภาคต่อครับ การเป็น prequel ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สื่อเขามองว่า คนไม่ได้สนใจดูเรื่องราวต้นกำเนิดมากเท่ากับอยากจะดูเรื่องราวที่เป็น sequel หรือว่าหนังที่เป็นเรื่องราวที่จะต่อจากที่เคยดูไป หลายๆคนมองว่า prequel เนี่ยไม่ผิดในการทำครับแต่ควรจะให้หนังมันดำเนินไปกว่านี้อีกสักแป๊บหนึ่งค่อยกลับมาเล่า prequel ไม่ต่างกันกับตอนที่ DC เขาเร่งทำการหนังรวมทีมนะครับไม่รอให้ชุดใหญ่มันแข็งแรงตกผลึกก่อนแล้วค่อยกลับไปแบบไปเล่าเรื่องราวการรวมทีมอ่ะชั้นใดชั้นนั้นแมดแม็กก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันครับรวมทั้งอันนี้เป็นปัญหาภาพรวมของวงการครับ ต่อให้เวลามันผ่านมานานแค่ไหนสื่อก็ยังมองว่าโรงภาพยนตร์กับพฤติกรรมการบริโภคสื่อบันเทิงในแบบเนี้ยคอนเทนต์แบบภาพยนตร์เนี่ย หลังจากโควิดมันเปลี่ยนไปหมดแล้วครับภูมิทัศน์ภูมิศาสตร์ของผู้ชมมันเปลี่ยนไปหมดแล้วและคนที่สะท้อนให้เราเห็นว่ามันเกิดผลกระทบนั้นจริงๆก็คือฟูริโอซ่าครับ มันไม่ได้ว่ามีฟูริโอซ่าไม่ประสบความสำเร็จเราจะมองว่าทั้งวงการไม่ประสบความสำเร็จนะครับมันมีคนสำเร็จแต่เดี๋ยวค่อยมากลับมาพูดกัน อีกหนึ่งสื่อที่พูดประเด็นนี้ได้น่าสนใจคือ BBC ครับ BBC เนี่ยเขียนบทความที่แปลเป็นภาษาไทยว่าหลังจากความล้มเหลวของ Furiosa หรือนี่คือโฉมหน้าของซัมเมอร์ที่แท้จริง BBC บอกนะครับว่า ปัญหาของ Furiosa เนี่ย อาจจะเป็นภาพสะท้อนที่แท้จริงของหนังซัมเมอร์ของฮอลลีวูดก็เป็นไปได้ คนมองว่าเอ้ยมันไม่เจ๊งหรอกปีที่แล้วไงบาร์บี้ไฮเมอร์ไงสำเร็จจะตาย BBC บอกว่าบาร์บี้ไฮเมอร์เนี่ยเป็น Special Phenomenon ที่ไม่สามารถทำซ้ำได้ครับเป็นปรากฏการณ์พิเศษที่ ไม่มีทางเกิดขึ้นซ้ำๆมันไม่ได้เป็นธรรมชาติมันเป็นปรากฏการณ์แบบดวงดาวเรียงตัวกันธรรมชาติของจริงคือฟูริโอซา อันนั้นน่ะของไม่ใช่จริงไม่ใช่ของจริงมันของพิเศษ เรื่องจริงคืออันนี้ เขาบอกว่าฟูริโอซาจะเป็นแค่ต้นทาง BBC พูดเหมือนกับEuro News Culture เมื่อกี้ครับว่า ภาพรวมหลาย ๆ อย่างของวงการภาพยนตร์มันเปลี่ยนไปแล้ว สตรีมมิ่งเข้ามาทำให้คนไม่สนใจดูหนังในโรงภาพยนตร์ ประกอบกับพฤติกรรมการดูหนังของคนหลังจากโควิดมันก็เปลี่ยนแปลงไป โลกมันหมุนไปหลายรอบแล้ว Furiosa คือจุดเริ่มต้นเท่านั้น ถ้าไม่เชื่อนะ เขาบอกว่าซัมเมอร์นี้คุณรอดูตัวเลขของ Bad Boy Ride or Die Inside Out 2 Quiet Place Day 1 และ Twister ได้เลย ว่ามันอาจจะโดมิโนตาม Furiosa กันหมด เพราะฮอลลีวูดบอบช้ำเหลือเกินครับ โควิด สตรีมมิ่ง strike นักเขียน strike นักแสดง แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับเนี่ยแค่นี้ก็มือหงิกแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว ที่จะส่งผลกระทบให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์มันมีปัญหาครับ หรืออีกหนึ่งสื่อครับVulture มองว่า สุดท้าย Furiosa ก็จะไม่ใช่หนังที่ หน้าหนังในแบบที่จะ save ฮอลลีวูดได้ครับ ดังนั้น อันนี้อาจจะน่ากลัวกว่า อันนี้อาจจะน่ากลัวบ้านเราอาจจะไม่ส่งอาจจะไม่เป็นแบบ format นี้นะฮะต้องเรียนแบบนี้ครับว่า format นี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่อเมริกาบ้านเราผมไม่แน่ใจเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้เนี่ย ความคึกคักในการทำเงินของหนังผีดีมากครับ <laughs> ไอ้มหาลัยสยองขวัญเนี่ยผมติดเรียกมหาลัยสยองขวัญนะผมต้องขอโทษทางสหมงคลฟิล์มด้วยนะจริงๆมันชื่อเทอม3นะแต่ผมเรียกมหาลัยสยองขวัญไปก็แล้วกันนะไอ้มหาลัยสยองขวัญนี่ก็ทำเงินนะครับได้ข่าวว่าจะ50ล้านแล้วนะถ้าไม่ใช่บรรยากาศแบบนี้นะบางทีน่ากลัวเหมือนกันนะไอ้มหาลัยสยองขวัญเนี่ยแล้วบ้านเราอาจจะไม่เกี่ยวกับพฤติกรรมอันนี้นะครับแต่ฮอลลีวูดมันหนักครับ มันหนัก เขาบอกว่าอาจจะต้องปรับไอ้ความไม่สำเร็จของ Furiosa เนี่ยอาจจะสะท้อนให้เห็นว่าภาพรวมของฮอลลีวูดเนี่ยมีปัญหา แต่กระนั้นเลยVulture บอกว่า หลายคนอาจจะกังวลว่าโอ้ยเป็นแบบนี้เราจะไม่ได้ดู Furiosa ต่อหรือเปล่าเพราะว่า Furiosa ไม่ได้เงินแล้วแต่จอร์จมิลเลอร์ทำแผนเอาไว้เยอะเลยนะเราก็อยากดูต่อนะไม่ว่าจะเป็น Wasteland หรือว่าเรื่องที่มันต่อเนื่องจาก Fury Road อะไรแบบนั้นน่ะ เป็นไปได้ไหมที่สุดท้ายแล้วเนี่ย หลังจากนี้อาจจะถูกลดลงลดรอบนิดหน่อยแต่ว่าก็จะยืนระยะไปจนมันกำไรเนี่ยเป็นไปได้ไหม นักวิเคราะห์บางคนเขาก็บอกว่ามันก็ไม่ได้ตัดโอกาสที่จะสำเร็จไปซะเลยนะครับสำหรับ Furiosa เขายังมองว่ายังมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ครับที่เราอาจจะเห็น Furiosa ฮึดด้วยเฮือกสุดท้ายกลับมาทยอยทำเงินแล้วก็ไม่ขาดทุนแล้วก็ผ่านจุดเจ็บปวดอันนี้ไปได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าก่อนหน้า Furiosa ไม่นานนะครับ อย่างไอ้ The Fall Guy เนี่ย เอาจริงๆเนี่ย Fall Guy ก็ไม่ได้เปิดตัวดีนะครับ Ryan Gosling อ่ะงานหนังของเดวิดลินช์ที่เป็นเรื่องของสตันแมนอ่ะ Fall Guy ก็เปิดตัวอ่อนๆครับเบาๆ แต่ว่าหลังจากเปิดตัวไปกระแสปากต่อปากนู่นนี่นั่นมันก็ค่อยๆทยอยมาครับทำให้ Fall Guy ไม่ถึงกับทำเงินเปรี้ยงปร้าง แต่ก็สามารถทำเงินได้อย่างต่อเนื่องครับ และสุดท้ายก็คืนทุนครับไม่ขาดทุน หรือหนัง romantic comedy นะฮะเรื่อง Anyone But You เนี่ย เอาจริงๆตอนเปิดตัวก็ไม่หือไม่อือเลยครับ ไม่อะไรเลย แต่พอหนังเข้าไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ย แล้วโรงเขาให้โอกาสประกอบกับช่วงระยะเวลานี้ไม่ได้เป็นปีที่มีหนังมาเข้าฉายใหม่เยอะมากนะครับ ถ้าใครติดตามวงการภาพยนตร์มาโดยตลอดจะทราบดีว่าปี 2024 ปีเนี้ย จำนวนหนังเข้าใหม่ไม่เยอะครับ หนังโรงหนังจำนวนมากที่อเมริกาจำเป็นต้องใช้โปรแกรมเก่าเข้าฉาย ดังนั้นหนังหลาย ๆ เรื่องที่ยังคงพอมีคนดูต่อเนื่องนะครับ มีคนทยอยมาดูเรื่อย ๆ เนี่ย มันก็มีโอกาสยืนโรงยาว ๆ ครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนักวิเคราะห์บางสำนัก เขาถึงมองว่าฟูริโอซ่าก็จะไม่ได้ตัดโอกาสที่จะขาดทุนซะเลยทีเดียว ก็ยังมีโอกาสที่จะไปต่อได้ ดังนั้นใครเป็นแฟน Mad Max ของจอร์จมิลเลอร์ก็รอลุ้นก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ